คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 10 มิถุนายน 2565 นะคะทางทีมข่าวของอมรินทร์ทีวีค่ะเขาได้มีการพูดคุยกับนางพนิดาศิรยุทธโยธินหรือว่าแม่ของแตงโมนะคะก็คือเหมือนว่ามีการเปิดใจกับทางอมรินทร์ทีวีทางโทรศัพท์ค่ะบอกว่าในเรื่องของการยื่นฟ้องก็คือตรงการฆาตกรรมคนบนเรือแล้วเนี่ยส่วนตัวยังไม่มีความคิดที่จะยื่นฟ้องต่อศาลโดยตรงในฐานะผู้เสียหายนะคะแต่ว่าประเด็นที่พูดถึงกันนั้นเนี่ยเป็นเพียงการพูดในเชิงแสดงความคิดเห็นตอนนี้ที่มีการพูดคุยกับทางสสเต้แล้วก็นายอัจฉริยะเนี่ยก็แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะแต่ว่าด้วยหลักฐานหรือข้อมูลที่ตัวเองได้เห็นเนี่ยพบว่ามีแค่ภาพมีแค่คลิปเสียงตามที่ทางด้านของนายอัจฉริยะเนี่ยออกมาเผยแพร่เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบเลือดในเรื่องของเสียงแตงโมล้วนแต่เป็นข้อมูลเบื้องต้นทั้งนั้นคุณผู้ชมคะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักน้อยนะคะแล้วก็ไม่มีความเชื่อมโยงถึงขั้นที่ชัดเจนว่าเนี่ยมันเป็นการฆาตกรรมข้อมูลหลักฐานมันน้อยคุณผู้ชมคะทีนี้ส่วนตัวคุณแม่ก็เลยกลับมาคิดทบทวนนะคะว่าถ้าหากตัวเองในฐานะผู้เสียหายเพียงคนเดียวเนี่ยและมีการเข้าไปยื่นฟ้องต่อศาลโดยตรงเลยอาจจะส่งผลเสียได้ในอนาคตถ้าน้ำหนักของพยานหลักฐานไม่เพียงพอทีนี้ค่ะ คุณแม่ก็บอกว่าอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยติดคุกเพียงคนเดียวก็ได้โดยที่ไม่มีใครมาช่วยอีกทั้งที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองก็พยายามที่จะรอหลักฐานที่ชัดเจนจากทีมทนายที่ปรึกษาของสสเต้แล้วก็อัจฉริยะมาโดยตลอดเลยแต่ก็ยังไม่เห็นนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยก็เครียดแล้วก็คิดหนักมากจนนอนไม่หลับเกือบทุกวันว่าตัวเองเนี่ยจะเดินหน้าต่อยังไงดีหลักฐานที่ผ่านมาเนี่ยมีแค่หลักฐานประกอบไม่ได้เป็นหลักฐานที่เป็นชิ้นเป็นอันนะคุณผู้ชมบางข้อมูลเนี่ยก็ไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนนะคะว่าเป็นการฆาตกรรมด้วยซ้ำตัวเองก็เลยขอยึดข้อหาในการฟ้องบุคคลบนเรือตามสำนวนที่ทางตำรวจเนี่ยได้มีการส่งให้กับทางอัยการแล้วก็ทางอัยการส่งให้ศาลก่อนแล้วกันก็คือข้อหาเดิมตามที่มีการเผยแพร่ข่าวออกไปนะคะยังไม่มีเรื่องของการแจ้งข้อหาฆาตกรรมแน่นอนเพราะถ้าหากมันผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยใครล่ะเป็นคนเสียหายถ้าไม่ใช่ตัวเองซึ่งถ้าคดีดังกล่าวเนี่ยก็คือตัวเองรอได้มีเวลาอีกตั้ง20 ปีหากศาลวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยเราเองก็ยังมีเรื่องคืบแคลงใจหรือมีเรื่องสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถทบทวนเรื่องของคดีได้อีกตัวเองก็ขอรอดูก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปยอมรับนะคะว่าเครียดทุกวันเลยลำพังตัวของคุณแม่เองเนี่ยจะอย่างไรก็ได้แต่ในใจเนี่ยก็ห่วงว่าคุณแม่เองก็ทำเพื่อน้องแบบได้ครบถ้วนหรือยังหรือเปล่าในคดีนี้นะคะก็คือคุณแม่ก็ยังคลุมเครืออยู่ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยยึดในการที่ตำรวจส่งฟ้องไปทางอัยการก่อนนะคะคุณแม่เขาก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางอมรินทร์ทีวีด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม